รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 14 ค่ะ จะเจอกับน้องแอมจิดาภาอริธานเป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้นะคะแอมเองพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ฤดูกาลบรรยากาศดีทุกมุมมากๆเลย โดยเฉพาะโซนนี้ค่ะ ใครชื่นชอบแบบ outdoor feel พื้นที่สีเขียว มีน้องปลาว่ายน้ำมีเสียงน้ำตกแบบนี้เชิญชวนเลยค่ะ ใครอยู่ย่านเมืองเอก ย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีแวะเวียนมาได้นะคะ กับฤดูกาลค่ะส่วนนี้รายการ Auto Life TV น้องแอมมีเรื่องราวมาอัปเดตในวงการยานยนต์เยอะแยะมากมายมาชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกกับ Auto Life Society ครั้งนี้นะคะ แอมเองและพี่นกเราจะมาพูดคุยถึงกฎหมายจราจรใหม่เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ป้ายแดง ครั้งนี้พี่นกรวบรวมมาฝากค่ะ ในช่วงของ Auto Life Event ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะว่าปลายเดือนกรกฎาคมแบบนี้มีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง ในช่วงของ Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ ใครรักรถนะคะ อย่าพลาดเรามีทริคดีๆสำหรับคนรักรถมาฝากอีกด้วย คุณผู้ชมคะ Auto Life on Tour วันนี้นะคะ มาติดตามไปพร้อมกันค่ะว่าพี่นกศักดิ์นรงค์จะไปที่ไหนและไปด้วยรถอะไร ติดตามกันได้ในช่วงหน้าในช่วงนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT-50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ New Honda HR-V eHEV ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต All New Mitsubishi X-Force HEV Experience the Force New MG S5 EV เด่นทุกด้านได้ใจทุกคน
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอม สวัสดีครับคุณผู้ชม
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่บอกตอนนี้เพิ่งถอยรถมาใหม่ป้ายแดงแล้วก็เฮ้ยเราจะขับรถป้ายแดงยังไง
ครับ
ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
ต้องมาอัปเดตกันหน่อย เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ
ครับผม คือ สิ่งที่เราจะพูดถึงคือขับรถป้ายแดงยังไงให้ถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเลี่ยงกฎหมายนะครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้กฎหมายนะครับคุณจะปฏิเสธว่าคุณไม่รู้กฎหมายข้อนี้ไม่รู้กฎหมายข้อนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าคุณขับป้ายแดงแล้วโดนปรับเนี่ยมันคือผิดจริงๆนะครับเนื่องจากว่า กฎหมายป้ายแดงมันมีรายละเอียดที่ ต้องรู้ไม่น้อยเลยนะครับโดยเฉพาะข้อหนึ่งเลยคือรถป้ายแดงคืออะไรนะครับ
ค่ะ รถป้ายแดงคืออะไร
รถป้ายแดงคือรถยนต์ใหม่ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนอย่างสมบูรณ์แบบกับกรมการขนส่งทางบกนะครับโดยได้รับป้ายซึ่งเป็นสีแดงนะมันตามป้ายเลยนะครับพร้อมกับตัวเลข
ค่ะป้ายแดง
สีดำนะฮะ แล้วก็จะมีบุ๊กนะครับที่อยู่ในรถนะครับซึ่งได้รับจาก dealer หรือโชว์รูมนะครับเพื่อใช้ชั่วคราวในระหว่างรอการจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งจะมีข้อปฏิบัติในการใช้งานต่างๆเนี่ยที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ข้อหนึ่งเลยคือรถป้ายแดงเนี่ย ไม่ได้รับอนุญาตให้ขับข้ามเขตหรือข้ามจังหวัดนะครับ
อันนี้ฟังให้ดีนะ
คือบางคนเนี่ยขับไปทั่วเลยเฮ้ยพอมีรถป้ายแดงขับไปอวดคนนู้นอวดคนนี้นะครับจริงๆผิดกฎหมายนะครับคือ
อือหือ
ข้ามจังหวัดหรือข้ามเขตเนี่ยมันคือ จะต้องได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนนะครับเพื่อ
อืม
มีการ แจ้งว่าคุณจะไปจากที่จังหวัดกรุงเทพไปสู่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งอะไรต่างๆนะแล้วก็มีการลงรายละเอียดในบุ๊กของคุณนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีการขออนุญาตแล้วฝ่าฝืนขับข้ามจังหวัดหรือข้ามเขตเนี่ยจะมีโทษปรับสูงสุด 10,000 บาทนะครับผม
10,000 บาทเลยนะคะคุณผู้ชมสูงสุดนะนี่คืออย่างแรกที่เราควรจะรู้นะคะเรื่องของการขับรถป้ายแดงห้ามขับข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามเขต
อ่าฮะครับผม ครับ ขับข้ามใช่ครับ
นะคะถัดมาเลยค่ะพี่นก
ขับรถป้ายแดง ขับตอนกลางคืน ไม่ได้ครับ คือรถป้ายแดงเนี่ยเขาให้ใช้ในเวลา กลางวันนะครับก็คือใช้ตามข้อกฎหมายกำหนดไว้คือรถป้ายแดงห้ามขับขี่หลังพระอาทิตย์ตกดินเป็นอันขาดนะครับโดยเวลาที่ใช้คือตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงไม่เกิน6
ค่ะ
โมงเย็นนะครับนี่คือตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีการอนุโลมมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงภายหลังก็คือถึง2 ทุ่มนะครับบางคนกลับใช้รถป้ายแดงแล้วก็ขับกลับบ้านไม่ทันก็อนุโลมให้ใช้ถึง2 ทุ่มนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการทำผิดกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วยเสี่ยงต่อการที่รถคันนี้จะไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะครับก็มีโทษปรับสูงสุด 10,000 บาทเช่นเดียวกันครับ
มีอะไรอีกไหมคะพี่นก
อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือป้ายแดงนะมีระยะเวลาการใช้ไม่เกิน30 วันเท่านั้นนะครับคือ นับตั้งแต่วันที่ออกรถวันแรกนะครับจนมาถึงวันที่จดทะเบียนเนี่ยไม่เกิน30 วันนะครับถ้ายังฝืนใช้อยู่นะครับมีโทษปรับสูงสุด 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับอย่าลากจดอย่าลากจด
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ป้ายแดงต้องพกสมุดคู่มือติดรถไว้เสมอ ละเลยฝ่าฝืนโทษปรับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ป้ายแดงปลอม
โอ้ไอ้นี้อันตรายอันนี้ถือว่าอย่าทำเลยเพราะมันผิดกฎหมายอย่างแรง
แต่มันก็เยอะนะ
จริงเหรอทำเพื่ออะไรอันนี้ถามแบบนอกโลก
ย้ำว่าเราว่า กันถึงเรื่องตัวบทกฎหมายนะครับป้ายแดงปลอมเนี่ยให้ดูง่ายๆก็คือมันเป็นป้ายแดงที่ทำขึ้นมาใหม่
ค่ะ
คือใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีรูเจาะน็อตอะไรต่างๆนะครับป้ายก็ใหม่มากไม่บุบไม่เบี้ยวอะไรต่างๆเลยนะ
มันใหม่เกินใช่ไหมอือฮึ
ใหม่เกินนะครับแล้วก็บางอันเนี่ยนะครับก็คือ ไม่มีตัวเลขขสไม่มีตัวหนังสือขสนะครับอันนั้น
อืม
สันนิษฐานจริงๆก็คือยืนยันแล้วป้ายแดงปลอมนะครับคือในปัจจุบันนี้ป้ายแดงปลอมเยอะกว่าป้ายแดงแท้นะ
ค่ะ
ครับโทษปรับสูงสุดคืออะไรถ้าใช้ป้ายแดงปลอมนะครับโทษปรับสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทครับคุณผู้ชมหรือโทษจำคุก6 เดือนถึง5 ปีนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมอย่างที่พี่นกได้เรียนแจ้งเนาะอัปเดตเกี่ยวกับกฎหมายป้ายแดงยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็กฎหมายเป็นสิ่งที่ถ้าหลายคนแบบว่าอ๋อฉันไม่รู้ไม่ได้ทุกคนต้องรู้นะคะแล้วก็พยายามปฏิบัติตามเลยเพื่อความถูกต้องแม้บางข้อเนี่ยอาจจะรู้สึกโอ้โห
ไม่รู้ไม่ได้ครับ
แอบโหดอะเหมือนเข้าใจนะแอมก็เข้าใจเพราะว่าเราเคยมีโมเมนต์ป้ายแดง
เราเอามาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ว่า
อืม
ในเรื่องของวิธีปฏิบัติเนี่ยก็ อย่างที่ผมบอกคือคุยกับคุณตำรวจอย่างประนีประนอมนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างเราอยู่ด้วยกันในสังคมได้อยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายป้ายแดงค่ะตอนนี้ที่วันนี้เรามาอัปเดตกันขอบคุณพี่นกสังนรงค์มากๆเลยค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ AutoLikeTV กันต่อค่ะ
Auto Like Event.
บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณสิริวิทย์ปรีชาสุด ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนองค์กร พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงโสรพัฒน์เหมรันโรจน์หัวหน้าศูนย์ฝึกสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ร่วมเปิดงานจุฬาคอกนิทีฟสมองดีมีสุข ที่ประกอบด้วยงานเสวนา นิทรรศการและบูธกิจกรรม เพื่อให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมงานกว่า 300 คน ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สำหรับ TOYOTA ดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัยทางถนน ภายใต้โครงการ TOYOTA ถนนสีขาวอย่างต่อเนื่องมากว่า 37 ปี เพื่อสร้างสังคมคนขับรถดีแก่ประชาชนในทุกวัย โดยหนึ่งในนั้นคือการนำโปรแกรมประเมินสมรรถนะการขับขี่รถยนต์สำหรับผู้สูงอายุ ที่ได้พัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยนางโงย่าประเทศญี่ปุ่น มาใช้กับประเทศไทย ซึ่งกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบครับ บริษัท BYD ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์ยูปินเคอร์ผู้จัดการทั่วไป พร้อมด้วยบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่นำโดยคุณประธานวงพรประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเรเว่และคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมแถลงข่าวความร่วมมือประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ของฟุตบอลทีมชาติไทยและการแข่งขันไทยลีก ภายใต้แนวคิด BYD ชาร์จพลังบอลไทย พร้อมชาร์จพลังให้ทุกภาคส่วนตั้งแต่นักฟุตบอล โค้ชและกองเชียร์มาร่วมขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทยสู่ยุคใหม่ไปด้วยกัน ซึ่งนอกจากฟุตบอลทีมชาติไทยแล้ว BYD และเรเว่ ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของการแข่งขันไทยลีก โดยจะมีการเปลี่ยนชื่อการแข่งขันใหม่ตามชื่อของรถยนต์ BYD ในแต่ละรุ่นประกอบด้วย ไทยลีก 1 ใช้ชื่อใหม่ว่า BYD Sea Lion 6 League 1 ไทยลีก 2 ใช้ชื่อใหม่ว่า BYD Seal 5 League 2 และไทยลีก 3 ใช้ชื่อใหม่ว่า BYD Dolphin League 3 นั่นเองครับ XPeng ประเทศไทยนำโดยคุณอภิวรรณสิงห์ทวีศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จัดกิจกรรม X Journey บนเส้นทางจากกรุงเทพสู่พัทยา เพื่อขอบคุณลูกค้า พาร์ทเนอร์ และพันธมิตรทางธุรกิจ รวมถึงสื่อมวลชนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ XPeng ตลอดปีที่ผ่านมา โดยได้รวมพลสมาชิกคนรัก XPeng กว่า 55 คัน ทั้ง XPeng G6 และ XPeng G9 ออกสตาร์ทจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่พัทยา โดยแวะเติมพลังกันที่ร้านสวยๆ อย่าง Castello de Bellagio ขณะที่ไฮไลท์ของงานก็คือได้ทำบุญและชาร์จพลังใจที่วัดญาณสังวรารามวรวิหาร กับอาจารย์คฑาชินบัญชร ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ชื่อดัง และร่วมกันส่งมอบน้ำใจด้วยการบริจาคสิ่งของและทุนทรัพย์ ให้แก่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ก่อนจะปิดท้ายค่ำคืนแห่งความประทับใจที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยา กับดินเนอร์ปาร์ตี้ Exclusive Talk Show สายมูกับอาจารย์คฑา พร้อมลุ้นของรางวัลมากมาย และความสนุกสุดขีดกับ Exclusive Concert Boy and Friend Together ที่ได้ศิลปินระดับตำนานอย่างบอยโกสิยพงษ์ พีชัยเดช สิงโตนำโชค ก้องสหรัฐและแขกรับเชิญพิเศษ ดรพลังโลกศิลป์มาร่วมสร้างความสุขเต็มอิ่มตลอดทั้งค่ำคืนครับ
Auto Like Knowledge.
MAZDA ยกระดับประสบการณ์ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าสานต่อโครงการกอล์ฟสำหรับเยาวชนครั้งที่ 4 เพื่อมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า MAZDA และเยาวชนที่รักในกีฬากอล์ฟกับโครงการ MAZDA US College Prep Junior Golf Championship 2025 ประกาศเชิญชวนเยาวชนทั้งชายและหญิงอายุระหว่าง 12-19 ปี สมัครเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อคว้าโอกาสรับทุนการศึกษา และก้าวสู่การแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา รวมถึงคว้าสิทธิพิเศษอีกมากมายอาทิ ตั๋วเครื่องบินไปกลับระหว่างเอเชียและสหรัฐอเมริกา พร้อมสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโดยไม่ต้องผ่านรอบคัดเลือก รวมถึงส่วนลดค่าสมัคร 30% มูลค่า 125 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4,000 บาทเป็นต้น ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-28 กันยายนนี้ ณ สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ โรลลิ่งฮิลส์ พัทยา สำหรับเยาวชนที่สนใจสามารถตรวจสอบสิทธิ์ และลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมผ่านทางเว็บไซต์ mazda.co.th ครับ ไทย HONDA เปิดตัวคลิปวิดีโอรณรงค์เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปี ภายใต้แนวคิด 60 ปีไทย HONDA ขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน เพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการขับขี่ปลอดภัย ผ่านเรื่องราวที่สื่อถึงความห่วงใยและความรักที่มีให้คนที่เรารัก โดยใช้หมวกกันน็อกเป็นตัวแทนความห่วงใย รวมถึงเน้นย้ำถึงคุณค่าของชีวิตในทุกเส้นทาง เพราะไทย HONDA เชื่อว่าหัวใจของการขับขี่ปลอดภัย เริ่มต้นจากจิตสำนึกเล็กๆที่ว่ามีใครบางคนที่เรารักรอเราอยู่ที่ปลายทางเสมอ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญรณรงค์ระดับประเทศ 60 ปีไทย HONDA ขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน ซึ่งจะมีการจัดคาราวานส่งมอบหมวกกันน็อกถึง 60,000 ใบไปยังทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ ตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนธันวาคมนี้ โดยมุ่งเน้นกลุ่มเยาวชนและชุมชนที่มีอัตราการใช้หมวกกันน็อกต่ำ ไทย HONDA พร้อมเชิญชวนคนไทยทุกคนร่วมสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ปลอดภัย ด้วยการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่ เพื่อให้ทุกการเดินทางจบลงด้วยรอยยิ้มจากคนที่เรารักเสมอครับ MERCEDES-BENZ ประเทศไทยเปิดตัวแคมเปญบริการหลังการขาย Welcome Back Star ปีที่ 2 ชวนลูกค้ารถยนต์กลุ่มไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน 10 ปี ให้กลับมารับสิทธิ์การรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่แรงดันสูงเป็นระยะเวลาสูงสุดถึง 10 ปี นับตั้งแต่วันที่ส่งมอบรถสำหรับลูกค้าที่เคยหลุดจากเงื่อนไขการรับประกันคุณภาพเดิม โดยครอบคลุมรถยนต์กว่า 22 รุ่นตามรุ่นรถยนต์และรหัสตัวถังที่กำหนดสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถนำรถยนต์เข้ามารับบริการ และตรวจสอบสิทธิการรับประกันของรถยนต์ในแต่ละกลุ่ม ได้ที่ศูนย์บริการ MERCEDES-BENZ อย่างเป็นทางการทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับ
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งนะคะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour พี่นกสนรงค์พร้อมแล้วค่ะ วันนี้ต้องมาติดตามไปพร้อมกันว่าพี่นกจะไปที่ไหน และไปด้วยรถอะไรไปชมเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันที่ MAZDA ประเทศไทยนะครับยังไม่มี Product ที่เป็นพลังงานทางเลือกนะครับดังนั้นเขาต้องมีการแข่งขันแล้วก็ในเรื่องของรถยนต์นั่งขนาดเล็กเนี่ยแน่นอนครับในส่วนของ MAZDA 2 เนี่ยถือว่าเป็นรถธงของเขาที่สร้างยอดขายให้กับ MAZDA มาตลอดนะครับก็ต้องมีการปรับตัวนะครับโดยต้นปี 2568 นี้เองครับในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการปรับรายละเอียดของ MAZDA 2 นะครับทั้งรุ่นซีดานนะครับแล้วก็รุ่นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับโดยเปิดตัวในรุ่น Essential นะครับแน่นอนครับก็มีการปรับรายละเอียดของออปชันต่างๆออกไปบ้างนะครับเพื่อให้ระดับราคาลดลงไปนะครับโดยสำหรับ MAZDA 2 นะครับทั้งรุ่น 4 ประตูและรุ่น 5 ประตูนะครับก็มีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับโดยทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์คือ 3 รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็คือ Skyactiv G นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรนะครับแรงม้าที่ให้มาคือ 93 แรงม้าครับพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 123 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 22.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับในรุ่น XDL Signature นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.5 ลิตรนะครับ แรงม้าที่ให้มาคือ 105 แรงม้าครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเช่นเดียวกันนะครับ โดยเคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางด้วยรถคันนี้นะครับไปแบบใกล้ๆนะไปที่ Sunday in 345 นะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ในสไตล์ทะเลทรายนะครับเก๋มากนะครับคุณผู้ชมครับเดินทางไม่ต้องไปไกลนะครับไปสัมผัสกับคาเฟ่แห่งนี้นะครับแล้วก็พบกับรายละเอียดของ MAZDA 2 Essential คันนี้ครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันกับการเดินทางแบบสบายๆนะครับกับการเดินทางด้วย MAZDA 2 Essential คันนี้นะครับซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่ขับ MAZDA 2 มานะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าผมขับ MAZDA 2 หลายครั้งแล้วแล้วก็ทุกครั้งมีความประทับใจนะครับเนื่องจากว่า ต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการขับขี่มากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพวงมาลัยที่มีความแม่นยำนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่เขาเซตได้ในระดับที่ firm มากๆนะครับคือพอขับเนี่ยอย่างรอยต่อคอสะพานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าเขาซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ใน การควบคุมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองนะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย MAZDA 2 กินน้ำมันหรือเปล่านะครับคือผมขับทั้งในเมืองและนอกเมืองเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ถ้ามองแล้วก็คืออยู่ประมาณสัก กิโลเมตรละ2 บาทโดยประมาณนะครับดังนั้น จะถามว่ากินน้ำมันไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วถามว่าประหยัดขนาดไหนนะครับก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากมายนะครับดังนั้นในกลุ่มเป้าหมายหลักของ MAZDA 2 นะครับก็คือ1เลยในชั่วโมงนี้นะก็คือคนที่ไม่ได้ต้องการรถที่ เป็นรถ EV รถพลังงานไฟฟ้า 100% อาจจะไม่มีความสะดวกในการที่จะชาร์จแบตอะไรต่างๆนะครับหรืออยู่คอนโดหรืออยู่ในสถานที่ที่รู้สึกว่าไม่อยากชาร์จแบตในจังหวะที่ต้องเดินทางนะครับและอีกอย่างก็คือไม่ต้องการไปที่รถไฮบริดนะครับเพราะว่ายังรู้สึกว่าระแวดระแวงเรื่องของการต้องดูแลอะไรต่างๆนะครับดังนั้นการอยู่กับรถ ICE 100% เนี่ยก็จะมีความมั่นใจมากกว่านะครับนอกจากนี้นะครับอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบางคนบอกว่ารถ MAZDA 2 เนี่ยเหมาะสำหรับ First Jobber หรือกลุ่มคนรุ่นใหม่อะไรต่างๆนั่นก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ บางคนเนี่ยคือเขามีรถคันใหญ่อยู่ที่บ้านแล้วนะครับอย่างเช่นมี PPV สักคันหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นรถสำหรับครอบครัวสักคันนะเราก็ต้องการรถขนาดเล็กๆนะครับที่คล่องตัวมีความคล่องตัวในการเดินทางนะครับ MAZDA 2 ก็จะเข้าไปตอบโจทย์ตรงนั้นครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งของ MAZDA 2 นั่นเองนะครับ โอ้ขับรถมาพักเดียวนะแล้วก็เดินทางมาถึงที่ Sunday in 345 Cafe นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาชูคอนเซปต์ว่าเขาต้องการให้ทุกวันเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนครับโดยคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยเขาตกแต่งในธีมของทะเลทรายนะครับบรรยากาศน่าสนใจมากนะครับและที่สำคัญก็คือมันอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับคือสำหรับ 345นี่ก็คือถนนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับขับมาเนี่ยอยู่สัก 40 นาทีขับแบบสบายๆเลยนะก็เราเดินทางมาถึงที่นี่เดี๋ยวผมพาผู้ชมไปชมบรรยากาศของคาเฟ่แห่งนี้นะครับแล้วก็ออกมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดและบทสรุปของ MAZDA 2 Essential รุ่น Ultra คันนี้ครับคุณผู้ชม เอาล่ะช่วงนี้เราว่ากันถึงบทสรุปของ MAZDA 2 Essential คันนี้กันสักนิดนะครับเราเริ่มที่เรื่องของดีไซน์ก่อนเลยนะครับคือ MAZDA 2 เนี่ยนะครับกับเวอร์ชันนี้นะเขาอยู่ในตลาดมานานเป็น 10 ปีนะครับแต่ในส่วนของ Kodo Design นะครับเรายังรู้สึกว่าเขามีความพรีเมียมที่ถือว่าเทียบกับเพื่อนฝูงในตลาดนะครับในกลุ่มเดียวกันเนี่ยไม่เป็น 2 รองใครนะครับจะมีความพรีเมียมที่เหนือกว่าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับเราบอกเลยว่าสำหรับ MAZDA เนี่ยนะครับแน่นอนครับทุกคนจะรู้เลยในเรื่องของช่วงล่างนะครับเขาควบคุมได้สนุกสนานนะครับแล้วก็เรื่องของการขับขี่ถือว่าอยู่ในระดับที่สนุกสนานมากๆครับพวงมาลัยมีความคมนะครับช่วงล่างเนี่ยอยู่ในอาการที่เรียกว่ามีความแน่นครับเรียกว่าขับขี่ได้สนุกสนานไม่เป็น2รองใครนะครับถือว่าเป็นจุดที่เด่นที่สุดของ MAZDA เลยนะครับขณะที่ในเรื่องของขุมพลังนะครับกับคันนี้เนี่ยซึ่งเป็นขุมพลังขนาด 1.3 ลิตรนะครับคุณผู้ชม 93 แรงม้านะครับ123 นิวตันเมตรนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยตัวเลขมันน้อยไปหน่อยนะครับคุณลองขับดูนะครับคือรถยนต์นั่งขนาดเล็กๆเนี่ยขับขี่กับเครื่องยนต์ขนาด 1.3 ลิตรนะครับบอกเลยว่าขับได้สนุกนะครับขณะที่ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับในส่วนของ Eco Sticker สำหรับเครื่องยนต์เบนซินคันนี้นะครับที่ระบุว่า 22.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเราไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกครับแต่ผมขับมาเนี่ยครับผมขับคันนี้เนี่ยอยู่ 3-4 วันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขับไป 200 กว่ากิโลเมตรอัตราสิ้นเปลืองออกมาอยู่ที่ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับขับในเมืองด้วยนะนอกเมืองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นในส่วนของการขับขี่นอกเมืองผมว่าเฉลี่ยอยู่สักประมาณ 20-21 กิโลเมตรต่อลิตรครับส่วนการขับขี่ในเมืองของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่สักประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับดังนั้นอัตราสิ้นเปลือง 15-16 17 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้สบายๆครับสำหรับ MAZDA 2 เครื่องยนต์เบนซินคันนี้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการอัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปเครื่องยนต์ดีเซลครับแน่นอนครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้แบบสบายๆนะครับเพราะว่า Eco Sticker เขาระบุไว้ถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาที่บทสรุปเรื่องของความคุ้มค่าของ MAZDA 2 Essential เวอร์ชันนี้นะครับกับรุ่นเริ่มต้นรุ่น Prime นะครับราคา 529,000 บาทนะครับออปชั่นก็จะหายไปมากกว่านี้นะครับขณะที่รุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปเป็นรุ่นกลางของเครื่องยนต์เบนซินครับราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับก็ออปชั่นได้ประมาณที่ผมบอกนะถือว่าให้มาไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนรุ่นท็อปของเครื่องยนต์เบนซินนะครับซึ่งราคา 600,000 กว่าบาทนะครับผมว่าก็ราคาก็ขยับขึ้นไปเกิน 600,000 นะครับผมว่ารุ่น Ultra กับราคา 589,000 บาทมีความคุ้มค่าที่สุดครับและทั้งหมดนี้นะครับคือบทสรุปของ MAZDA 2 Essential ที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
บรรยากาศดีมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชมนี้แอมนะคะ ลอง survey แล้วก็เดินบริเวณร้านฤดูกาลเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย เพราะว่าซ่อนตัวอยู่ย่านเมืองเอกใกล้กับมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี คือคุณผู้ชมคนไหนนะ อาจจะหาที่คาเฟ่ชิลๆนะคะ นั่งทำงาน หรือรับประทานอาหาร เพราะว่าที่ร้านเมนูค่อนข้างตอบโจทย์เยอะมาก ๆ สามารถ search Google Map แล้วก็มาตาม Google Map ได้เลยง่ายมาก ๆ ส่วนวันนี้นะคะ รายการ Auto Life TV หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำเลยทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของรายการด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ชุดพิธีกรสวยๆนะคะ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆค่ำคืนนี้ก็ต้องฝากเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ คืนนี้ขออนุญาตส่งคุณผู้ชมไปนอนก่อนนะจ๊ะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ